ชีวิตในสังสารวัฏ มีเพียงบุญและบาปเท่านั้น ที่คอยชิงช่วงและช่วงชิงกันอยู่ตลอดเวลา บุญและบาป จึงเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา และก็อยู่ในตัวเรา เพราะเป็นสิ่งที่เกิดจากการกระทำ ทางกายวาจาใจของเรา คนส่วนใหญ่ มักจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ไกลตัวมากกว่า โดยมองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว ทั้งๆที่จริงแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญ และจำเป็นที่สุดในชีวิต เพราะบุญจะทำให้ชีวิตของเราน่ะรุ่งโรจน์โชตนาการ ส่วนบาปจะทำให้ชีวิตตกต่ำย่ำแย่ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือเทวดา หากหมดบุญก็หมดสิทธิ์ แม้ชีวิตตัวเองก็รักษาไว้ไม่ได้ แต่เป็นเทวดาก็ต้องจุติ เป็นมนุษย์ก็ต้องละจากโลกไป หมดสิทธิ์ในการที่จะอยู่ครอบครอง ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และก็คุณสมบัติ หรือแม้กระทั่งชีวิตของตน ดังนั้น บุญยังเป็นสิ่งสำคัญ ที่เราจะต้องสั่งสมเอาไว้เสมอ ทั้งให้ทาน รักษาศีล และก็เจริญสมาธิภาวนา ต้องทำกันให้เต็มที่ อย่าได้ประมาทในการสั่งสมบุญกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในสิริโจรชาดกว่า คนไม่มีบุญ จะมีศิลปะก็ตาม ไม่มีศิลปะก็ตาม มีความขวนขวาย รวบรวมทรัพย์ไว้เป็นจำนวนมาก แต่คนมีบุญเท่านั้น ย่อมได้บริโภคใช้สอยทรัพย์เหล่านั้น โภคทรัพย์สมบัติเป็นอันมาก ย่อมล่วงเลยผู้ไม่มีบุญเสีย และเกิดขึ้นแก่บุคคล ผู้ที่ได้ทำบุญไว้ในที่ทุกสถาน อันหนึ่ง โภคทรัพย์สมบัติเป็นอันมาก ย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีบุญ ในที่แม้ ไม่ใช่สถานที่เกิดแห่งทรัพย์ทั้งหลาย บุญ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิต ตั้งแต่ปุถุชนจนถึงพระอริยเจ้า เป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้เรา ได้รูปสมบัติที่งดงามแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจ ของมหาชนทั้งหลาย มีทรัพย์สมบัติมาก ทั้งแก้วแหวนเงินทอง เพชรนิลจินดา พวกพ้องบริวาร พรั่งพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ในการสร้างบารมี มีคุณสมบัติที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ทุกอย่าง สมบูรณ์ในสมบัติทั้งที่เป็นของมนุษย์ และที่เป็นของทิพย์ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน สมบูรณ์หมดทุกประการ ดังนั้น บุญยังเป็นแหล่งกำเนิด ที่สามารถ ดลบันดาลในสิ่งเหล่านี้บังเกิดขึ้นมา ดวงบุญนั้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายภายใน ของกายทุกๆกาย เป็นดวงบุญที่ซ้อนๆกันอยู่ภายใน เป็นผังสำเร็จ ที่ติดเราไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่อายตนะนิพพาน คนไม่มีบุญ ก็เหมือนผลไม้พันธุ์ไม่ดี ถึงแม้จะใส่ปุ๋ยพรวนดิน รดน้ำบำรุงรักษาอย่างดี แต่ยังมากก็ทำให้ผลดกขึ้นมาบ้าง จะทำให้มีรสโอชาขึ้นกว่าเดิมนั้นเป็นไปได้ยาก ดังนั้น คนมีบุญน้อย เวลาจะทำอะไรก็ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างหนัก และเสียเวลามาก ทั้งยังติดติดขัดขัด มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แม้จะรวบรวมทรัพย์ไว้เป็นจำนวนมาก ก็ไม่ได้ใช้ทรัพย์นั้น แต่คนมีบุญมาก เวลาจะทำกิจการงานใด ก็จะสำเร็จ ลุล่วงได้โดยง่าย ไม่ว่าผู้มีบุญจะไปอยู่ที่ไหน ทรัพย์สมบัติก็จะมาเกิดขึ้น มารองรับให้ผู้มีบุญได้ใช้สร้างบารมี เหมือนดังเรื่องที่หลวงพ่อ จะได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ เรื่องนี้ได้เกิดขึ้น ในสมัยของพระกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเรื่องของธิดาท่านหนึ่ง ที่เกิดอยู่ในตระกูลมั่งคั่ง ในสมัยนั้น หลังจากที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ชาวเมืองกำลังช่วยกันสร้างพระเจดีย์ทอง ที่มีความสูงประมาณหนึ่งโยชน์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เสสวดีกุมาริกา ได้ไปยังสถานที่ก่อสร้างพระเจดีย์ พร้อมกับมารดา เมื่อเห็นชาวเมืองต่างก็ขยันขันแข็ง ในการก่อสร้างพระเจดีย์ จึงถามแม่ว่า พวกชาวเมืองเนี่ย เขากำลังสร้างอะไรกันอยู่ แม่ของกุมาริกานั้นบอกแก่นางว่า เขากำลังทำอิฐทองคำ เพื่อสร้างพระเจดีย์กันอยู่จ้ะลูก กุมาริกา พอได้ฟังข่าวบุญอันเป็นมงคลเช่นนั้น ก็เกิดปีติเลื่อมใสขึ้นมาทันที อยากจะมีส่วนร่วมในบุญใหญ่ครั้งนั้นด้วย จึงตัดสินใจ ถอดเครื่องประดับที่ติดตัวมา และก็บอกกับแม่ว่า แม่จ๋า หนูขอสละ สร้อยคอเส้นนี้ เพื่อร่วมสถาปนาการสร้างพระเจดีย์ทองในครั้งนี้ด้วย ขอคุณแม่ช่างเอาเครื่องประดับนี้ กระทำเป็นอิฐทองคำ เพื่อสร้างพระเจดีย์ด้วยค่ะ แม่ของกุมาริกา ฟังแล้วก็ปิติขนลุกชูชัน พร้อมกับอนุโมทนากับลูกว่า ดีแล้วลูก ลูกให้ไปเถิด แล้วบุญใหญ่ในครั้งนี้ก็จะได้ติดตัวลูกไปทุกภพทุกชาติ แล้วนางก็เอาเครื่องประดับของลูกสาว ส่งให้แก่ช่างทอง เมื่อช่างทองรับเครื่องประดับไปแล้ว ก็อนุโมทนา ในการทำบุญของหนูน้อย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ทีเดียว ที่เด็กหญิงตัวน้อยๆ แต่กลับมีหัวใจกล้าหาญ และยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้นะจ๊ะ ต่อมานางก็ได้ตามตรึก ระลึกนึกถึงบุญใหญ่ในครั้งนั้น เรื่อยมา และก็ได้สั่งสมบุญอยู่เป็นประจำ จนตลอดชีวิต จนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย ภาพของการสร้างบุญใหญ่ ในการสร้างพระเจดีย์ ก็มาปรากฏให้เห็น อย่างชัดเจนแจ่มใส เมื่อละจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก มีบริวาร และวิมานอันใหญ่โตโอฬาร มีรัศมีกายสว่างไสว ประดุจทองคำ นางได้ท่องเที่ยวเสวยสุข อยู่ในเทวโลก เป็นเวลายาวนาน และท่องเที่ยวอยู่เฉพาะ ในสุคติภพอย่างเดียว จนมาถึงยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา นางก็ได้มาเกิดในบ้านตำบลหนึ่งชื่อนาลกะ หรือบางแห่งเรียกว่าบ้านนาลันทา ในแคว้นมคธ หมู่ญาติได้ตั้งชื่อกุมาริกานั้นว่า เสสวดี แปลว่าผู้มีบุญวิเศษ นางได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากบุคคลรอบข้าง จนกระทั่งเติบโตเป็นสาว มีอยู่วันหนึ่ง มารดาได้ใช้ ให้นางไปซื้อน้ำมันที่ตลาด และในวันนั้น มีพ่อค้าคนหนึ่งซึ่งเป็นบุตรเศรษฐี ได้ขุดทรัพย์สมบัติของบิดา ที่ได้ฝังเอาไว้เป็นจำนวนมาก เพื่อจะได้เอาเงินทองแก้วมณี และแก้วมุกดาเป็นต้นเหล่านั้นมาใช้ แต่ด้วยอำนาจบาปกรรม ของบุตรเศรษฐีมาบดบัง ทำให้ทรัพย์สมบัติที่ขุดขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นถ่าน เป็นกระเบื้อง ก้อนหิน และก้อนกรวดจนหมดสิ้น ถึงแม้เหตุการณ์จะเป็นเช่นนี้ พ่อค้าก็ไม่ยอมละทิ้งทรัพย์สมบัติเหล่านั้น กลับขนไปกองไว้ที่ตลาด ด้วยความหวังว่า ถ้าหากมีผู้มีบุญมาพบเข้า ก็คงจะเห็นเป็นเงินเป็นทอง ขึ้นมาอย่างแน่นอน และแล้ว ความหวังของพ่อค้าหนุ่มนั้น ก็สำเร็จที่ผล เมื่อนางเสสวดีเดินไปที่ตลาด เดินเข้าไปหาพ่อค้าแล้วก็ถามขึ้นว่า ทำไมท่านจึงเอาแก้วมณีเงินทองมากมายมากองไว้เช่นนี้เล่า เงินทองและแก้วมณีเหล่านี้เนี่ย ควรจะเก็บไว้ให้ดี ในที่มิดชิดไม่ใช่หรือ พ่อค้าก็ได้ให้นาง ไปจับต้องสมบัติเหล่านั้นดู ในที่สุด ถ่านก็กลายเป็นแก้วแหวนเงินทองเหมือนเดิม หนุ่มเศรษฐี รู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของนาง จึงได้ให้ผู้ใหญ่ ไปสู่ขอนาง มาเป็นภรรยา เมื่อพ่อค้าอยู่ครองคู่กับนาง ก็ได้เห็นความประพฤติของนาง ล้วนแล้วแต่เป็นไปในทางที่ดี จึงเปิดประตูเรือนคลัง แล้วถามนางว่า นางหญิง เจ้ามองเห็นอะไรในคลังนี้บ้าง นางตอบว่า ดิฉันมองเห็นเงินทองคำและแก้วมณีจำนวนมากกองอยู่ พ่อค้าหนุ่มจึงเล่าให้นางฟังว่า ทรัพย์สมบัติเหล่านี้เนี่ย ได้หายไปหมด เพราะบาปกรรมของพี่ แต่บัดนี้ทรัพย์สมบัติ ได้กลับมีขึ้นมาอีก ด้วยบุญบารมีของน้อง เพราะฉะนั้น นับแต่นี้ไป น้องคนเดียว จงจัดแจงดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดในบ้านนี้ ส่วนพี่เนี่ย จะใช้สอยเฉพาะ ส่วนที่น้องให้เท่านั้น ส่วนว่า เรื่องราวของนางเสสวดีสาวิกา จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น เราคงต้องมาติดตามกันต่อ ในวันถัดไปนะจ๊ะ จากเรื่องนี้ เราก็จะเห็นว่า บุญ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทั้งบุญหยาบและบุญละเอียด หากหมดบุญ แม้ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ ก็มีอันต้องแปรสภาพ หรือเปลี่ยนมือไป จะไปอยู่กับเฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น ผู้มีบุญ ไม่ว่าจะไปเกิดอยู่ณที่ใดก็ตาม บุญนั้นก็จะตามไปให้ผล ในสถานที่นั้น และในกาลทุกเมื่อ ดังนั้น เราต้องสั่งสมบุญกันให้เยอะๆนะลูกนะ และบุญที่สำคัญที่สุด คือการทำใจหยุดใจนิ่ง เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัว เพราะฉะนั้น ก็ให้หมั่นประพฤติปฏิบัติธรรมกัน อย่าเกียจคร้านในการทำความเพียร เพราะสิ่งนี้น่ะจะเป็นที่พึ่งอย่างสำคัญ ให้กับเรา ในการสร้างบารมีเพื่อไปสู่ที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์